ษัทเรารับผิดชอบทั้งหมดนะครับ พี่จะเปลี่ยนอะไหล่แท้ให้น้องก็แล้วกัน
ลูกพี่เปลี่ยนหลายแท้เลยเหรอ
ใช่ ก็ลูกค้า
น้องครับ แค่เนี้ยนะโอ้โหมันซ่อมได้ ฝากระโปรงบุบๆเคาะๆขึ้นมา ไม่ต้องเปลี่ยน
ทำประกันชั้นหนึ่งนะ
ไฟหน้าแตกๆกาวตาช้างหยอดเข้าไปจัดเลี้ยงเข้าที่ไม่ต้องเปลี่ยน กระจกหน้านะน้อง
มันก็ไม่เหมือนเดิมดิพี่
ใช่ ไม่เหมือนเดิม น้องคนขับรถเร็วปะ
เร็วครับ
อ่ายิ่งขับรถเร็วแล้วเห็นไหมฟิวฟิวมองไม่เห็นครับ
อ่าใช่ใช่คันนั้นอะคันนั้นอะ
กันชนไฟหน้าฝากระโปรงไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ต้อง
เหมือนเดิม
ครับผม
พี่ผมขอเปลี่ยนเถอะ
เอาเป็นว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันอะไรนะครับ
ถ้ารถพี่ชนแบบนี้มั้งอะ
พี่ขับรถดี แต่ถ้ามาชนกันจริง ๆ นะ พี่ก็ไม่เปลี่ยน น้องดูรถพี่ รถพี่
ใจเขาใจเรา